สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ10บนสูตร B ชนหน่วยบนสูตร B ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่ม คำนวณกันดูนะครับ สูตร B นะครับดูสูตร B กันเป็นยังไงบ้างงวดที่แล้ว สูตร B งวดที่แล้วเห็นกันแล้วเนาะถ้าใครติดตามดู งวดที่แล้ว4สูตรหลุด1สูตรนะครับ สถิติเดินยาวสูตรหน้ากระดาษนะแต่ละสูตรนี่มันเดินยาวสุดหน้ากระดาษแล้วแต่เขียนแค่นี้เพื่อให้มันมีที่เขียนต่อนั่นเองนะครับ B เนาะ B1 B2 B3 B4 นะครับ B1 เคยหลุดมา1งวดแล้วจากสถิติย้อนหลัง แล้วก็ B2 ยังไม่เคยหลุด B3 ยังไม่เคยหลุด B4 หลุดงวดที่แล้วนะครับมันเอง65เนาะมา6 6 6วันนี้หลุดเป็นไปเรื่องหน่วยแทนนั่นเองนะครับ คุณงวดนี้ B1 2 3 4 5 6 8 9 1 คือสูตรนี้เนาะ B2 0 1 2 3 4 6 7 8 คือสูตรนี้ B3 5 6 7 8 9 1 2 3 ก็คือสูตรนี้นั่นเอง B4 6 7 8 9 1 2 3 4-0 6 7 8 9 1 2 3 4นั่นเองตำแหน่งที่หลุดคือตำแหน่งนี้นั่นเอง5แล้วก็6ตรงนี้เนาะ มันออกแล้ว6 10 10เนาะ แล้วก็6ตรงนี้เลยที่หลุดตำแหน่งที่หลุดแล้วก็เพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดเข้าไป9แล้วก็0นั่นเองตรงนี้เนาะ มันหลุดตรงนี้เผื่อมันหลุดตำแหน่งเดิมนั่นเองแล้วก็ ขีด0ไปอย่างนี้นั่นเองนะครับก็เอามา เหมือนกับเรา เอามาปะยางที่มันรั่วแล้วก็อุดไว้ตรงนี้ที่มันหลุดเลยเอาศูนย์มาอุดไว้นั่นเองก็ปะไว้แล้วก็ใช้งานต่อได้นั่นเองนะครับ10บนแล้วก็ที่มาของหน่วยบนนะครับ ในบนมา3สูตรหรือ1สูตรเหมือนกันนะครับเมื่อกี้แล้วของ B เนาะสูตร B นะครับ สูตร B แม่สูตรคือ B1 B2 B3 B4 นะครับ B1 B2 B3 B4 นั่นเองนะครับ สถิติเดินยาวสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับ เอามาลงแค่นี้ เอาสถิติให้ดูแค่นี้เพื่อจะได้มีที่เขียนต่อนั่นเองนะครับถ้าเขียนสูตรแล้วมันจะไม่มีที่เขียนเนาะ นั่นเอง B1 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8 0 หลุดนะครับงวดนี้ได้ไอ0นี้ได้งวดนี้ได้7 8 9 0 2 3 4 6 7 8 9 0 7 8 9 0 2 3 4 6เพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดไป1ไป1ตัวนั่นเองคือ1เมื่อที่เรามันหลุดตำแหน่งที่หน่วยคือ5ตัวนี้เนาะ4 5 6ตรงนี้ตำแหน่งกลางมันหลุดเนาะ4แล้วก็5นี่4แล้วก็5 5ตำแหน่งมันหลุดตรงนี้เนาะ มันข้ามมา6ไปเลย วันนี้ก็เอา0แล้วก็1ตรงนี้1เนาะ เอา1ไปเทียบชนด้วยนั่นเองตำแหน่งที่มันหลุดไปเทียบชนด้วยนั่นเองแต่ถ้าเข้ามา ใน8ตัวแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มอีกแต่ว่างวดนี้ก็เพิ่มกันมันหลุดตำแหน่งเดิมนั่นเองแล้วก็ขีดไว้เนาะกันมันหลุดอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เพิ่มไว้ หรือ ถ้าอยากลดหนังลดแล้วก็ปะไว้ตรงนี้นั่นเองเพื่อไม่ให้มันใช้งานต่อได้นะครับเพื่อไม่ให้มีตำหนินั่นเอง แล้วก็มี2 9 0 1 2 3 4 6 9 0 1 2 3 4 6ที่เราเข้ามาหน่วย5นั่นเอง มี3 4 6 7 9 0 1 2 4 6 7 9 0 1 2นั่นเองที่เราเข้า5 B 4งวดที่แล้วก็เข้าเลข5งวดนี้ได้9 0 1 2 4 5 7 8 9 0 1 2 4 5 7 8นั่นเองคือที่มาของตัวเลขนะครับ ถ้าสามัคคีกันมาถึงจะได้ตัวเนาะ วัดไปที่4สูตรเลยนะครับจะได้ตัวหรือไม่แล้วก็วัดไปที่4สูตรเพราะเราหาตัวเด่นนะครับ เราจึงวัดไปที่เด่นสุดนั่นเองนะครับ มาลองเทียบชนทีละหลักเนาะ0มี1สูตร2สูตร1มี1 2 3 4 1ชน4สูตร2มี1 2 3 4 2ชน4สูตร3มี1 2 3 4 3ชน4สูตร4มี1 2 3 4มี3 5มี1 2 6มี1 2 3 4 6มี4 7มี1 2 3 7มี3 8มี1 2 3 4 8มี4นะครับ9มี1 2 3 9มี3จะได้เด่น10หน่วยบนชน4สูตร B นะครับก็จะได้1 2 3นั่นเอง6 8 1 2 3 6 8นะครับ มาดูเทียบชนหลักหน่วย หน่วย0มี1 2 3 4 0มี4ตัว1มี1 2 3 4 1มี4ตัว2มี1 2 3 4 2มี4ตัว3มี1 2ตัวนะครับ3มี2ตัว4มี1 2 3 4 4มี4ตัว5มี1 2 3 5มี3ตัวนะครับ 6มี1 2 3ตัว7มี1 2 3ตัวนะครับ8มี1 2 8มี2ตัวนั่นเองนะครับหลักหน่วยบนชน4สูตร B ก็จะเป็น0 1 2 4นะครับ เอาเหลือ9ตัวหนึ่งนี่นะ9มี1 2 3 4 9อีกตัวหนึ่งด้วยเนาะอันนี้จะเป็น ชน4สูตรเนาะ0 1 2 4 9นั่นเองเนาะหลักหน่วยบนชน4สูตรบนชน4สูตร มันจะได้ตามนี้นะครับ ชอบหลัก10เลือกหลัก10ไปใช้ชอบหลักหน่วยเลือกหลักหน่วยไปใช้ นะสูตร B ถ้าไม่ชอบหลัก10และไม่ชอบหลักหน่วย ก็เลือกสูตรอื่นก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าชอบทั้ง10ทั้งหน่วยก็ จับคู่กันเลยนั่นเองนะครับ เองนะครับ เทียบชน5 5 25ชุด5คูณ5และ25ชุดเนาะหลักหน่วย หลัก10ชนเด่น4สูตร1 2 1 2 3 6 8หลักหน่วย0 1 2 4 9ชนได้25ชุดตรงตรงนี้เนาะ ข้างบนเน้นตรงด้วยนะครับตรงข้างบน ตรงนะครับตรง B นะครับ จากสูตรกรรมการจะใช้อันสูตรเดียวกันตลอดทุกๆ EP นะครับ หลังจาก ที่คลิปที่3เป็นต้นมาก็จะใช้เด่น10ในบน B มาตลอดนะ B นะ ในบน B 3สูตรนี้เป็นกรรมการให้ทุก EP นะครับ แต้ม10หน่วยคืออะไรนะแต้ม10หน่วย0 4 6 8นะ แต้มมันจะเป็น0 4 6 8อันนี้แต้ม10หน่วยเนาะ แต้ม10หน่วยบนนั่นเองนะครับจะใช้4สูตรนี้เป็นกรรมการเนาะ แต้มมาอยู่ในคลิปแรกของบนนะครับ แล้วก็เด่นก็อยู่ในคลิปที่2ของบนนั่นเองนะครับ แล้วก็เทียบชนเลยนะครับหาตัวเด่นที่น่าจะมานั่นเองด้วย กรรมการนี้นะกรรมการต้องไม่หลุดด้วยนะสูตร1สูตร10หน่วยก็ต้องเข้าแล้วก็กรรมการจะต้องเข้า3ใน4สูตรจึงจะได้ตัวนะ ถ้าเข้า4สูตรเลยก็จะได้เด่นสูตรสีชมพูถ้ากรรมการเข้า3สูตรนี้จะได้เด่นสูตรสีเหลืองนะ ยกเว้นแต่สูตรนี้เข้าหลุดทั้งหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งจะไม่ได้ตัวแต่ถ้าเขาเข้าด้วยนะถึงจะได้นั่นเอง สมมติว่า2ตัวบนอยู่ในกลุ่มนี้เนาะ มาจับ คัดเด่นกันดูนะครับ1 0ชนกี่สูตรชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร1 0ได้1ชน3สูตร2 0ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร2 0ได้2 ชนเด่น3สูตรไม่ชนแต้ม3สูตรชน3 0ชน1 2 3สูตร2 0ได้3ชนเด่น3สูตรไม่ชนแต้ม6 0ชน เด่น1สูตร2สูตร3 0 1 0ได้6ชน4สูตร8 0ชน1สูตร ชน2สูตรชน3สูตร8 0ได้8แต้ม8ก็มีนะครับ4สูตร1 1ชนเด่น1สูตร2สูตร1ใน2ก็จะชนแค่1 2สูตรไม่ชนแต้มด้วยนะ2 1ชน1สูตรชน2สูตร2 6 1ได้3ก็ชนแค่2สูตร3 1ชน1สูตรชน2สูตร2 1ได้4ชน3สูตรนะครับ นี่ชนเด่น2สูตรชนแต้ม1สูตรก็เป็น3สูตร6 1ชน1สูตร ชน2สูตร6 1ได้7ชนแค่2นะครับ8 1ชน1สูตรชน2สูตรเป็นได้9ชนแค่2สูตร1 2 1 2 2 1อันเดียวกันชนแค่2สูตร2 2ชน แค่1สูตร ชนแต้มอย่างเดียวไม่ชนเด่น2 2ได้4นั่นเองนะครับ และ3 2ชน1สูตร3 2ได้5ชนแค่1สูตร6 2ชน1สูตร6 6 2ได้8ชน2สูตรนั่นเองนะครับ8 2ชน1สูตรชน8 2ได้0ชน2สูตร1 4ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร1 4ได้5ไม่ชนแต้มก็ชนแค่3สูตรนะครับ2 4ชน1สูตรชน2สูตร2 4ได้6ชน3สูตรนะครับ3 4ชน1สูตรชน2สูตร3 4ได้7ชนแค่2นะครับ6 4ชน1สูตร ชน2สูตรชน3สูตร6 4ได้0ชน4สูตรนะครับ8 4ชน1สูตร2สูตรชน3สูตร8 4ได้2ชนแค่3สูตรนะครับ1 9ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร1 9ได้0ชน4สูตรนะครับ2 9ชน1สูตรชน2สูตร2บวก9ได้1ชนแค่2สูตรนะครับ3 9ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร3 9ได้2ชน3สูตรนะครับ6 9ชน1สูตรชน2สูตร6 9ได้5ชนแค่2สูตรนะครับ8 9ชน1สูตรชน2สูตรแล้วก็ได้7ชนแค่2สูตรนะครับ ไม่ได้เด่นสูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนั้น เด่นรองจะชน3สูตร จะชน3สูตรนะครับ3สูตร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 นะครับ ได้เด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนะครับ ชุดรองก็จะเป็น นี่เนาะใน สูตร B นี่เนาะ ชุดรองเด่นรอง10เด่นรองก็เด่นเหมือนกันนะครับ0 1 4 2 0 2 4 3 0 3 1 3 9เฮ้ยนี่มันเด่นเนาะ8 ไอ 8 4เด่นรองนะครับ แล้วก็ เด่นสุดนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะไม่เกี่ยวกับ คลิปอื่นสูตรอื่นนะเด่นสุดสำหรับ คลิปนี้สูตรนี้ก็จะได้อย่างนี้เนาะ 9 6 0 8 0นะครับแล้วก็64นะครับ นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่19แล้วนะครับ ถ้าไม่ทันคลิปไหนให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย956นะครับ ถ้ากดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจ ชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ